ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรถอีกหนึ่งรุ่นที่ได้ฉายาว่ารถดีที่โลกลืมเพราะว่าตัวรถของเขาเนี่ยเป็นรถที่น่าใช้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์ที่จับมาจาก R15 แต่ได้ราคาย่อมเยาเพียง 70,000 นิดๆกับน้ำหนักตัว 100 กิโลหน่อยๆ และดีไซน์หน้าตาของเขาเนี่ยโดดเด่นไม่เหมือนใครเพราะว่ามันหล่อเลยนะ แต่ก็เหมือนอย่างที่เขาได้ฉายานั่นแหละด้วยเหตุผลอะไร และสเปคเป็นยังไงเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ YAMAHA Super Racing ที่อำเภอพังโคนนะครับ เดี๋ยวจะพามาทำความรู้จักกับรถอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือ Exciter 155 โฉมใหม่ล่าสุด 2023 ซึ่งตัวสีเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดอยู่ 3 สีนะครับ ก็คือสีดำ สีแดง และสีส้ม ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูตัวสีส้ม ก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องของความน่าใช้แล้วก็ทำไมมันถึงไม่เป็นที่นิยมกันทั้งๆที่ตัวรถเขาก็ดีมากนะ ทั้งในเรื่องของราคาค่าตัวและก็ตัวเครื่องยนต์ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดของตัวรถกันก่อนดีกว่าเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอไปเร็วๆนะ เรามาเริ่มต้นจากทางด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยก็จะเป็นดีไซน์คล้ายๆกับ เหมือนหุ่นยนต์ใน Pacific Rim นะเพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมเห็นไหมถ้ามองจากมุมนี้นะข้างบนก็จะเป็นไฟหน้าที่เป็นแบบตาแบบโหดๆใช่ไหมข้างล่างก็จะเป็นอกใหญ่ๆ ตัวไฟหน้าเนี่ยเขาก็จะมี 2 ชุดนะ ก็คือชุดที่อยู่ด้านบนตรงนี้จะเป็นไฟต่ำเวลาเราเปิดสวิตช์เนี่ยมันจะติดอยู่ตลอดเวลา ส่วนข้างล่างซ้ายขวาตรงนี้จะเป็นไฟสูง ถ้าเกิดเรากดไฟพาสหรือว่าเรากดไฟสูงไฟ 2 ดวงซ้ายขวาตรงนี้ถึงจะออก แล้วก็ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นชุดไฟหรี่ซ้ายขวาที่เป็น LED แล้วก็จะมีคำว่า RC นะฮะ ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาจะติดอยู่ที่บังลม แล้วก็จะเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดานะ แล้วก็ตัวด้านข้างตรงนี้จะมีโลโก้มาให้เหมือนเดิม แฟริ่งด้านข้างตรงนี้จะเป็นสีส้มด้าน บังโคลนด้านหน้าเป็นสีส้มด้าน แฟริ่งด้านหน้าตรงนี้เป็นสีส้มด้าน แล้วก็จะมีสติกเกอร์สีดำเหลืองมาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีคำว่า DiASil เนาะ ก็คือเทคโนโลยีการทำกระบอกสูบให้มันลื่น แล้วก็จะเขียนว่า 6 speed เพราะว่ารถคันนี้มี 6 เกียร์นั่นเอง ส่วน fairing ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำมัน มีคำว่า Exciter มาให้ คอนโซลตรงกลางตรงนี้จะเป็นสีดำด้าน แล้วก็รวมถึงชุดแฮนด์ด้วยที่เป็นสีดำด้านด้วยเช่นกัน fairing ทางด้านท้ายก็จะเป็นสีส้มด้าน แล้วก็จะมีสติกเกอร์คำว่า VVA หรือย่อมาจาก Variable Valve Actuation แล้วก็มีคำว่า RC ที่เป็นตัวสติกเกอร์นูนมาให้ ส่วนไฟท้ายนะครับก็จะเป็น LED แบบรียาว คล้ายกันกับตัว R7 R6 รวมถึง R1 และ R15 คือในตระกูล R ของทาง YAMAHA เนี่ยเขาก็จะทำเป็นไฟท้ายที่เป็นเรียวยาวแบบนี้กันหมด ไฟเลี้ยวซ้ายขวาด้านหลังก็จะเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดา ส่วนตัวบังโคลนท้ายนะครับก็จะยื่นยาวออกมาทางด้านหลังแบบนี้ ถ้าเราดูจากทางด้านข้าง ตัวล้อข้างหลังเนี่ยมันค่อนข้างจะยืดออกมาค่อนข้างจะยาว แต่ว่าส่วนตัวผมชอบรถสไตล์นี้นะ มันทำให้เหมือนรถพวกรถสนามรถสปอร์ตเป็นอย่างมาก แล้วก็ชุด fairing ทางด้านซ้ายก็เหมือนกับทางด้านขวาเนาะ ก็จะเป็นสีส้มมีสติกเกอร์ติด คอนโซลกลางเป็นสีดำเหมือนกัน แล้วก็ชุดบังลมด้านซ้ายก็จะเป็นเหมือนกันกับทางฝั่งขวา สวยนะครับ สวยงามอยู่นะ ส่วนข้างล่างตรงนี้เราก็จะเห็นหม้อน้ำที่อยู่ด้านใน แล้วก็เป็นหม้อพักน้ำที่หลบอยู่ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งคือตรงนี้ เนื่องจากตัวบังโคลนมันสั้นใช่ไหมมันมีโอกาสที่จะโคลนกระเด็นขึ้นมา เขาก็จะทำตรงนี้ปิดไว้เลย แต่ว่าด้านข้างซ้ายขวาตรงนี้ยังทำเป็นรูเพื่อให้ลมมันสามารถผ่านเข้าไปข้างในตัวเครื่องยนต์ได้เพื่อช่วยในการระบายอากาศ ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูชุดคอนโซลตรงกลางนะครับ ก็คือตรงนี้ นี่ ตรงนี้เนี่ยเขาทำค่อนข้างจะสูงนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าตัว Exciter 155 เนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์ชุดเดียวกันกับของ R15 มันจะเป็นเครื่องยนต์แบบวางเฉียงขึ้นมาแบบนี้เนาะ แล้วก็ยังต้องมีพวกชุดกรองอากาศ เลยจำเป็นต้องทำตัวโครงรถที่ค่อนข้างจะสูงขึ้นมานิดนึง ซึ่งมันก็จะส่งผลทำให้เวลาเราขึ้นลงเนี่ยอาจจะก้าวขาขึ้นลงทางด้านหน้านี่ยาก แต่ว่ามีข้อดีตรงที่ว่าการทำโครงรถแบบนี้นะมันทำให้ตัวรถมันมีความแข็งแรง รวมถึงเสถียรภาพการขับขี่ก็ดีมากยิ่งขึ้น คือ Exciter เนี่ยเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ขับขี่ได้ดีมากนะครับ มีระบบการทรงตัวที่ดีมากๆเลยแหละ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการ balance ของตัวรถ รวมถึงช่วงล่างด้วย ส่วนชุด fairing ตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีดำด้าน ตัวกุญแจนะครับก็จะเป็นกุญแจเสียบธรรมดาเนาะ แล้วก็เราสามารถเปิดใต้เบาะรถได้จากชุดแม่กุญแจตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีชุดม่านนิรภัยนะครับ จะล็อกรถก็ล็อกแบบนี้ มันก็สามารถล็อกได้ แล้วก็วิธีการปลดล็อกก็เอาตัวสันกุญแจตรงนี้ที่มันมีเม็ดแม่เหล็กนะ เสียบเข้าไปหมุนบิด แล้วก็สามารถเสียบกุญแจได้เหมือนเดิม ต่อมานะครับก็คือในเรื่องของชุดเรือนไมล์เรือนไมล์ของ Exciter 155 ตัวใหม่ 2023 เนี่ยเป็นแบบ Full Digital บอกสถานะทุกอย่างได้ครบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วรอบเครื่อง ซึ่งรอบเครื่องเนี่ยก็จะบอกเวลา VVA ทำงานด้วย ซึ่ง VVA ก็จะทำงานอยู่ราวๆ 8,000 รอบประมาณนี้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีไฟบอกเกียร์ มี trip A trip B อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง นาฬิกา ก็คือมีทุกอย่างให้ครบ แล้วก็สามารถปรับเซตพวกทิปพวกอะไรได้จากปุ่มตรงนี้นะฮะ ส่วนประกับทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมีปุ่ม Start Stop Engine ปุ่มไฟฉุกเฉิน แล้วก็ปุ่ม Start มือมาให้ ซึ่ง Exciter 155 เนี่ยเขาจะมีแค่ปุ่ม Start มือนะ ตัว Start เท้าเขาจะถูกตัดฟังก์ชันนี้ออกไป ซึ่งก่อนหน้านี้นะ Exciter มันมีทุกรุ่นเนาะ แต่ว่าก็เข้าใจว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่ตัวนี้นะตัว R15 เนี่ยมันไม่มีระบบสตาร์ทเท้า ส่วนตัวสายคันเร่งนะครับก็จะเป็นแบบ 2 สายนะ ก็คือสายดึงเปิดลิ้นผีเสื้อและสายดึงปิด แล้วก็ ปั๊มเบรกด้านบนตรงนี้นะครับ เขาไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออะไรเนาะ แต่ผมดูลักษณะคล้ายๆกับของนิชชินนะ ประกับทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีไฟสูง ไฟต่ำ ไฟพาร์ทนะฮะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวา แล้วก็แต่ส่วนคลัตช์มือนะฮะ มีความนิ่มนวลมาก เพราะว่ารถคันนี้ได้ Assist Slipper Clutch มาให้ นอกจากป้องกันล้อล็อกขณะลดเกียร์แล้ว ข้อดีอย่างหนึ่งของ Assist Slipper Clutch คือมันทำให้คลัตช์มันนิ่มนะครับ แต่น่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ใน Exciter 155 คันนี้เขาไม่มีชุดชาร์จไฟมาให้ คือถ้าเป็นตัวที่ขายอยู่ในเวียดนามเนี่ยเขาจะมีชุดชาร์จมือถือมาให้ แต่เราก็สามารถซื้อติดเพิ่มได้นะ สามารถสั่งได้จากออนไลน์ตัวหนึ่งก็ประมาณ100กว่าบาท อย่างดีก็ 200 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของตัวเบาะรถ ตัวเบาะรถของ Exciter เนี่ยเขาจะมีความสูง 79.5 เซนติเมตรก็มีความสูงที่ไม่สูงเลย รายละเอียดของตัวเบาะนะครับ ตัวผ้าเนี่ยสำหรับคนขับก็จะเป็นลายแบบตาข่ายนะครับหยาบๆแบบนี้เนาะ คันนี้เป็นสีส้มนะครับ ก็จะมีตัวด้ายเย็บที่เป็นสีส้มมาให้ ตัวหัวเบาะนะฮะเป็นผ้าคนละลายกับของคนขับ ส่วนตัวเบาะคนซ้อนก็เช่นกันนะฮะ ก็จะเป็นผ้าแบบสักๆหยาบๆ ซึ่งผ้าแบบนี้นะข้อดีก็คือว่ามันไม่ลื่นนะฮะ เวลาเรานั่งมันจะเหนียวติดตูด ส่วนในเรื่องของความกว้างของคนขับเนี่ยก็จะมีความกว้างอยู่ประมาณคืบครึ่งนะฮะ แล้วก็ความยาวอยู่ประมาณ2คืบกว่าๆสำหรับคนขับ แต่ว่าคนซ้อนเนี่ยอาจจะต้องทำใจนิดนึงในเรื่องของความกว้างเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ กว้างแค่ประมาณคืบนิดๆนะฮะ แล้วก็ยาวประมาณคืบหน่อยๆนะครับ อาจจะนั่งไม่ค่อยนุ่มตูดมากนักสำหรับใครที่มีสายซ้อนสายแม่บ้านนะอยากให้มาลองนั่งดูก่อนเนาะอาจจะชอบหรืออาจจะไม่ชอบก็ได้ ส่วนกันตกนะครับก็จะเป็นโลหะนะฮะ โลหะแข็งเนาะแล้วก็ชุดแฟริ่งด้านท้าย ถ้าเกิดเราดูจากทางด้านท้ายเห็นไหมมันก็จะมีปีกซ้ายขวากว้างออกมานะครับแต่ก็ไม่ได้กว้างมากนะไม่เป็นปัญหาสำหรับการขึ้นลงรถแน่นอนสำหรับคนซ้อนก็ไม่มีปัญหาแน่นอน อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบรถ Exciter มากก็คือว่าตัวสูงเบาะอย่างที่ผมพูดไปนั่นก็คือ 79.5 เซนติเมตรใช่ไหมแต่ว่าในเรื่องของน้ำหนักตัวรถของรถคันนี้นะมีน้ำหนักเพียง 119 กิโลกรัมเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนไทยความสูง 150 160 นี่ขี่ได้สบายๆแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยเบาะไม่สูงมาก แล้วก็น้ำหนักเบาควบคุมรถได้ง่าย ส่วนใต้เบาะรถนะฮะ ก็จะไม่มีชุดเก็บของใดๆเลยนะครับ ไม่มีพื้นที่ในการเก็บของใดๆเลย แต่ก็ยังดีตรงที่ว่ามีตรงนี้นะฮะก็คือชุดเก็บเอกสารของตัวรถมาให้นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือนะครับที่เป็นไขควงนะฮะมาให้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นด้ามไขควงนะครับอยู่ด้านบนตรงนี้ ส่วนนี้ก็คือผ้ายางหุ้มเบาะนะครับ ส่วนถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับจากรุ่น 150 ที่หลายๆคนบ่นว่าถังน้ำมันมันน้อยเนาะ 3-4 ลิตร ในปี 2023 เนี่ยเขาได้มีการเพิ่มความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นเป็น 5.4 ลิตร ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 40-45 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรเนี่ยถังหนึ่งสามารถวิ่งได้ 200 กว่ากิโลเมตรต่อ 1 ถังได้สบายๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชุดไว้ของแบตเตอรี่เนาะ แล้วก็ไม่มีที่เก็บของใดๆ ซึ่งหลายๆคนก็บ่น จริงๆผมก็อยากให้เขามีนะ อยากให้เขาทำช่องเก็บของบ้าง เล็กๆก็ยังดีนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้YAMAHAพิจารณาจุดนี้ด้วย ต่อมานะครับในเรื่องของระบบช่วงล่างนะฮะ Exciter เนี่ย เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่มีระบบช่วงล่างที่ทรงตัวได้ดีมากๆนะครับ ถึงเขาจะออกแนวแบบเขาเรียกว่าสไตล์ moped เนาะก็คือช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสไตล์รถแม่บ้าน และด้านหลังเป็นสไตล์รถสปอร์ตโช้คอัพด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นโช้คอัพแบบที่มีแค่แผงคอล่างอย่างเดียวนะครับ คล้ายๆกับรถ YAMAHA Finn เนาะแล้วก็จะเป็นแกนเหล็กยาวขึ้นไปที่ข้างบน สไตล์การวางโช้คอัพแบบนี้นะก็เลยจะทำให้การบังคับเลี้ยวในเมืองมันทำได้ดีนะครับ มันทำให้การพลิกเลี้ยวซ้ายขวาทำได้ง่าย แล้วก็มีความคล่องตัวมากในเมือง แต่ถ้าเกิดเราทำความเร็วสูงๆเนี่ย มันจะเกิดอาการหน้าส่ายนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้โดยการไปตั้งตัวลูกปืนคอนะครับ คือปกตินะเขาจะทำให้มันพอดีใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนๆจำเป็นต้องใช้ความเร็วสูงเดินทางข้ามจังหวัดบ่อยๆ และจำเป็นต้องใช้ความเร็วสูงอยู่เป็นประจำผมแนะนำเลยก็คือให้ตั้งตัวชุดลูกปืนคอให้มันมีความฝืดขึ้นไปอีก ระดับหนึ่งมันจะช่วยลดอาการหน้าเลื้อยหน้าส่ายได้ทำให้ระบบช่วงล่างมันแน่น แต่ข้อเสียก็มีนะ ข้อเสียก็คืออาจจะทำให้ชุดลูกปืนคอมันสึกหรอได้ไว แต่ว่าในเรื่องของอะไหล่การเปลี่ยนชุดลูกปืนคอก็ประมาณ 200 บาทนะครับ กว่ามันจะเสียก็ใช้ไปหลายปี ส่วนสเปคของโช้คอัพด้านหน้านะครับก็จะเป็นแบบ telescopic แกนโช้คขนาด 26มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีระยะยุบอยู่ที่ 10เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบเบรกด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นจานดิสเบรกไซส์ 250มิลลิเมตรส่วนตัวปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊ม 1 ลูกสูบตัวโตนะครับ แล้วก็เขาไม่ได้พิมพ์ไว้เนาะว่าเป็นลูกสูบของยี่ห้ออะไร แต่ว่าเท่าที่ผมดูผมเดาว่าน่าจะเป็นของนิชชินนะครับ แล้วก็ตัวสายก็จะเป็นสายยางนะครับ แล้วก็ไม่มีระบบ ABS ใด ๆ ส่วนตัววงล้อหน้านะครับก็จะเป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านแบบก้านคู่ดีไซน์สวยงามมากเลยนะ คันนี้เป็นสีส้มก็จะได้ตัวล้อแม็กที่เป็นสีดำส่วนตัวยางรถนะครับจะได้ยางของ Maxxis เบอร์ยางนะครับเป็นไซส์ 90/80 ขอบ 17 แล้วก็เป็นยางแบบไม่มียางในนะครับ ก็คือเป็นยาง tubeless นั่นเอง ส่วนในระบบกันสะเทือนด้านหลังนะครับของ Exciter 155 เนี่ยเขาจะใช้แบบ monoshock นะครับหรือว่าโช้คอัพตัวเดียว แล้วก็ใช้ชุดสวิงอาร์มยาว คล้ายกับของ MT15 R15 และ XSR 155 ความกระชับในการขับขี่ของช่วงล่างด้านหลังเนี่ยก็คือทำได้ดีกว่ารถแม่บ้านทั่วไปรวมถึงรถ automatic แต่ว่าข้อเสียก็มีนะครับ ก็อย่างที่ผมเปิดให้ดูใต้เบาะเนาะมันไม่มีช่องเก็บของก็เพราะว่านอกจากจะมีชุดกรองอากาศแล้ว มันก็ยังมีตัวโช้คอัพนี่แหละ ที่จำเป็นจะต้องยาวขึ้นมาจนถึงเกือบๆใต้เบาะเลย เพื่อใช้ในการยึดตัวโช้คอัพด้านหลังนะครับ ตัวโช้คอัพก็จะถูกซ่อนข้างในตรงนี้นะครับ ส่วนสวิงอาร์มก็จะเป็นสวิงอาร์มเหล็กนะครับ สี่เหลี่ยมนะฮะ แล้วก็ตัวหางปลานะครับก็จะหลบอยู่ทางด้านใน ดีไซน์เหมือนกันกับรถสปอร์ตเลย แล้วก็ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นสวิงอาร์มสี่เหลี่ยมนะครับดูแข็งแรงมากเลยนะฮะแล้วก็จะมีครอบโซ่นะครับมาให้ ซึ่งครอบโซ่เนี่ยก็จะทำอีกหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นบังโคลนน้อยนะครับกันพวกเศษน้ำเศษฝุ่นเศษโคลนเข้าไปยังตัวโช้คอัพด้านหลังนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้ยืดอายุการใช้งานของตัวโช้คอัพด้านหลัง สเตอร์หลังนะครับมีขนาดอยู่ที่ 46 ฟันนะครับแล้วก็ตัวโซ่ก็จะเป็นโซ่ไซส์ 428 ส่วนระบบเบรกนะครับเบรกหลังของ Exciter เนี่ยจะเป็นจานไซส์ 205มิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ตัวปั๊มหลังก็จะเป็นปั๊มนิชชิน 1 ลูกสูบนะครับ ส่วนตัวล้อหลังนะครับอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนเลือกรถรุ่นนี้ก็คือ ความสวยงามและความอวบอิ่มของตัวยางหลังนี่แหละก็เป็นเอกลักษณ์ของ Exciter มาตั้งแต่รุ่นแรกๆแล้ว ตัวยางหลังเนี่ยจะมีกระทะหน้าล้อขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ไซส์ยางเนี่ยใหญ่ถึง 120/70 ขอบ 17 นะครับ ตัวลายล้อแม็กก็จะเป็นลาย 5 ก้านนะครับ เป็นก้านคู่เหมือนกันกับข้างด้านหน้า แล้วก็ตัวล้อก็จะเป็น ล้อสีดำนะครับ คือในปี 2023 ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยจะเป็นล้อสีดำหมดเลยทั้งสีดำสีแดงและสีส้มคันนี้ ส่วนตัวพักเท้านะครับ พักเท้าของคนขับเนาะ ฝั่งทางด้านแป้นเบรกเนี่ย ตัวพักเท้าของเขาก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ สามารถพับเก็บได้ ข้อดีก็คือว่าเวลาเข้าโค้งเนี่ย มันจะไม่คูดไปกับพื้น รวมถึงเวลาเรายืนมันจะไม่ชนกับน่องของเรา แล้วก็จะมีการ์ดกันแข้งเครื่อง ส่วนตัวฝาครอบเครื่องเนี่ยก็จะมีก้านวัดระดับน้ำมันเครื่อง ตรงด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นไส้กรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็รถคันนี้เป็นดิสเบรกหลังเนาะ ตัวก้านกระทุ้งก็จะถูกซ่อนไว้อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ นี่เห็นกันไหมเอ่ย ตรงนี้ก็จะเป็นกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ ตัวก้านเบรกก็จะ หลบอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวก้านเบรกก็จะเป็นสีเงินนะฮะ เป็นแป้นเหยียบคล้ายกันกับของ YAMAHA Finn ส่วนท่อไอเสียนะครับ ก็จะเป็นท่อไอเสียสีดำนะครับ เสียงเนี่ย ดูดันนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ดังมากนะ แต่เสียงเพราะนะครับ แล้วก็จะมีชุดครอบด้านท้ายตรงนี้จะเป็นสีเงิน แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะ ยาวลงมาจนถึงด้านล่างเลย ไม่ต้องกลัวนะครับว่าตัวท่อไอเสียเนี่ยจะถูกขาเรานะครับ ส่วนพักเท้าด้านฝั่งเข้าเกียร์นะครับ Exciter 155 เนี่ยเขาเป็นระบบเกียร์แบบเกียร์ธรรมดาคลัตช์มือเนาะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเข้าเกียร์เนี่ยก็จะไม่เหมือนรถแม่บ้านนะ การเข้าเกียร์หนึ่งก็คือเหยียบลงข้างหน้า และงัดขึ้นครึ่งหนึ่งจะเป็นเกียร์ว่าง ถ้างัดขึ้นสุดจะเป็นเกียร์2แล้วก็งัดขึ้นอีกก็จะเป็น 3 4 5 6 ถ้าจะหอนเกียร์ก็ต้องเหยียบไปทางด้านหน้า คือพูดง่ายๆว่าเป็นสไตล์การเข้าเกียร์แบบรถสปอร์ตเลย ส่วนตัวพักเท้านะครับก็จะเป็นเหมือนกับทางด้านฝั่งขวาก็คือเป็นอลูมิเนียมพับงอได้ มีเซ็นเซอร์ตรงปลาย มีตุ้มถ่วงน้ำหนัก และข้างบนก็จะเป็นยางลดการกระแทก ส่วนขาตั้งนะครับก็จะเป็นชุดที่ติดอยู่กับตัวพักเท้านะฮะ ขาตั้งข้างเนาะ แล้วก็คันนี้มีขาตั้งคู่มาให้ คือผมชอบนะรถที่มีขาตั้งคู่ มันจะทำให้เราสามารถทำความสะอาดโซ่รวมถึงตั้งโซ่ได้ง่าย คือเรื่องของการทำความสะอาดโซ่ แล้วก็การตั้งระยะฟรีของโซ่ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับสำหรับระบบโซ่ คือถ้าเราไม่ล้างไม่ทำความสะอาดเราไม่ตั้งโซ่เนี่ย มันอาจทำให้ตัวข้อโซ่เนี่ยมันเกิดสนิมข้างในทำให้มันมีความฝืดทำให้กินน้ำมันทำให้บิดไม่ออก หรือแม้แต่ถ้ามันหย่อนมากๆ มันจะทำให้โซ่ตกได้สำหรับรถโซ่เนี่ยก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องแบบ 1 ลูกสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft แต่ว่ามี 4 วาล์วนะ แล้วก็ระบบวาล์วก็เป็นระบบวาล์วแปรผันหรือว่า VVA นั่นเอง ซึ่งตัว camshaft เนี่ยมันจะมี 2 ชุด ถ้าเกิดเราใช้เครื่องยนต์ที่รอบสูงเนี่ย มันก็จะไปใช้ชุด camshaft อีกชุดหนึ่งเพื่อช่วยในการเปิดปิดวาล์วให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ลูกสูบนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 58มิลลิเมตรแล้วก็ระยะชักอยู่ที่ 58.7มิลลิเมตรเขาเรียกว่า square เนาะก็คือระยะชักกับเส้นผ่าศูนย์กลางของลูกสูบนี่ใกล้เคียงกัน ส่วนในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็ทำได้อยู่ราวๆ 40-45 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตร ถ้าเกิดเราบิดหนักๆหน่อยก็จะอยู่ประมาณ 40 นะครับ แต่ถ้าเกิดเราขี่เรื่อยๆ 80 100 45 กิโลเมตรต่อลิตรนี่ทำได้แน่นอน น้ำมัน 1 ถัง 5.4 ลิตรเนี่ยสามารถทำระยะทางได้มากกว่า 200 กิโลเมตรต่อถังได้สบายๆนะครับ ตัวน้ำหนักรถเนี่ยมีน้ำหนักเพียง 119 กิโลกรัม เพราะฉะนั้น Exciter 155 คันนี้เลยสามารถทำแรงม้าได้มากถึง 17.7 แรงม้าที่ 9,500 รอบ แล้วก็แรงบิดสูงสุดที่ 14.4 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบ ก็คือเป็นรถรุ่นหนึ่งที่เครื่องแรงนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาค่าตัวนะครับ เพียง 74,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับปีใหม่ล่าสุด 2023 เนาะราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาจากรุ่นก่อนหน้านี้ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็จะได้สีใหม่ไง ได้สีส้มด้าน ได้สีแดงด้าน หรือสีดำมันที่เป็นชุดสีเดียวกันกับของ R7 หรือว่า R1 ถ้าเกิดเราจะมาเปรียบเทียบในเรื่องของราคา 74,000 บาท กับสเปคเครื่องยนต์ที่ได้เครื่องยนต์ของ R15 แล้วก็ระบบช่วงล่างที่ด้านหลังเนี่ยได้แบบรถสปอร์ตเต็มๆ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นกึ่งรถแม่บ้าน ซึ่งข้อดีก็คือทำให้มันขี่คล่องตัวในเมือง แต่ถ้าเกิดเราขี่ทางไกลมันอาจจะเกิดอาการหน้าไวก็แก้ไขตามคำแนะนำที่ผมว่านั่นแหละไปปรับชุดลูกปืนคอให้มันมีความแน่นมากยิ่งขึ้น ผมว่ามันเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้ในชีวิตประจำวันมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องที่ว่าทำไมไม่เป็นที่นิยม หรือจะพูดง่ายๆว่าเป็นรถดีที่โลกลืม ก็คงเป็นเพราะว่าในปี 2023 เนี่ยกระแส automatic เขามาแรงมากกว่านะครับ เพราะว่า automatic เนี่ยเราก็เถียงไม่ได้เนาะว่ามันจะได้ในเรื่องของความสะดวกสบาย แล้วก็รถรุ่นใหม่ๆตั้งแต่ 2020 ขึ้นมาเนี่ยรถออโต้ก็แรงนะฮะเครื่องสมัยใหม่มันแรงนะฮะแต่ว่าก็ต้องแลกมากับอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงที่มากกว่า แล้วก็ราคาค่าตัวนะครับที่มากกว่าด้วย อย่าง NMAX 155 เนี่ยก็จะมีราคาอยู่ 99,000 บาทนะครับแต่สำหรับ Exciter คันนี้ได้เครื่อง R15 แบบนี้ ราคาเพียง 74,000 บาทเท่านั้น แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะ บางคนเขาก็เอาความสะดวกเป็นที่ตั้งนะครับ ผมก็คนหนึงนะครับที่ผมขายรถเกียร์ก็มาออก XMAX ก็เพราะเหตุผลว่ามันสะดวกสบายมากกว่า แต่สำหรับใครที่ยังชอบความเร้าใจ ยังชอบเข้าเกียร์เอง ชอบเล่นรอบ ชอบขี่ในสไตล์ racing สไตล์สปอร์ต แต่ว่าได้ราคาที่ย่อมเยารวมถึงอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงที่ต่ำ น้ำหนักไม่เยอะบ่อเตี้ย ขี่ใช้งานในประจำวันก็ได้ ออกทริปก็ได้ ผมแนะนำคันนี้เลย Exciter 155 ถ้าเพื่อนๆซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ติดต่อกับทางร้านที่ Yamaha Super Leasing ที่อำเภอบางโคนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ชอบสีใหม่ที่ Super Leasing เนี่ยยังมีสีเดิมนะครับ มีสีน้ำเงินล้อน้ำเงิน หรือว่าใครอยากเข้ามาดูตัวจริงก็สามารถเข้ามาดูได้ที่อยู่เยื้องกันกับโรงพยาบาลบางโคนใกล้กันกับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีติดกับถนนสกลอุดรธานีสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ